นี่พาเพื่อนๆทานลาบหมูจ้า ลาบหมูวันนี้มีเครื่องครบค่ะ ก็มี มีตับแล้วก็มีหนังหมูค่ะ ก็ถือว่าได้ใส่เครื่องเยอะครั้งนี้จ้ะก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเอาหมูไปลวนเนาะไปลวกน้ำให้สุกแล้วก็ มาเติมเครื่องค่ะ ก็มีพริกป่นมี ข้าวคั่วค่ะ มีผงปรุงรสมีน้ำปลาน้ำน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำ มะขามเปียกเนาะน้ำมะนาวค่ะ ก็ปรุงชิมทุกอย่างให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็ ใส่นิดนึงค่ะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะค่ะ ก็ วันนี้ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ก็ปรุงรสทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยเติมผักเนาะ ลาบหมูอาหารบ้านๆครัว Janpen อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ไปไม่ให้แบบ ไม่อยากให้เปรี้ยวมากเนาะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบใจ ทำแบบบ้านๆ ทำแบบ ง่ายๆค่ะ ก็พริกป่นก็แล้วแต่ใครชอบเนาะค่ะ แล้วก็เติมลูกโดดหน่อยนึงค่ะ นี่ข้าวคั่วก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ข้าวคั่วใหม่หอมๆค่ะ นานๆทานที ก็อร่อยค่ะ คิดถึงบ้านค่ะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะมีเครื่อง มีไส้ มีของ มีเครื่องในเยอะกว่านี้เนาะ อันนี้เราเอาพอดีพอดีค่ะ ก็ชิมทุกอย่างให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสค่ะ ก็ เป็นเมนูง่ายๆวันนี้ค่ะเพื่อนๆ เราทานผักทานหมูไปด้วยค่ะ ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็อย่างว่าแหละ เราสุขภาพเราเนาะ การทานหมูทานอะไรก็ ก็ นานๆทีค่ะ จะได้ เรื่องสุขภาพเราสำคัญค่ะ ตอนนี้ก็หลีกเลี่ยงอันไหนมันอันไหนของทอดก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าความแข็งแรงของเราสำคัญที่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราต้องแข็งแรงค่ะ เราต้องดูแลสังขารร่างกายเนาะ ทุกอย่างที่เรากินเข้าไปบริโภคเข้าไปคือเป็นทางมาแห่ง โรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็ต้องเลือกบริโภค ต้องเลือกเอาสิ่งที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ ดีต่อร่างกาย เพื่อให้แบบร่างกายเราไม่ทำงานหนักเกินไปค่ะ ก็เติมผักที่หลังค่ะเพื่อนๆ เมื่อชิมรสได้ที่แล้วเราก็เติมผักเติมสะระแหน่เติม ผักชีใบเลื่อยใส่ แล้วก็ หอมแดงค่ะ ก็ ง่ายๆวันนี้ อร่อยค่ะ ชิมรสแล้วก็มีผักจิ้มเยอะแยะเลยวันนี้มีแตงกวาแล้วก็มี ผักกรีนลีฟแล้วก็มีพวกผักแพรวผัก สะระแหน่เนาะ ก็ผักเยอะค่ะทานกับลาบค่ะตอนนี้จะไม่ทำเข้มมากลดเผ็ดลดเค็มลงเยอะค่ะครัวนี้ช่วงนี้ทานทานแบบรสจืดๆเพื่อให้ร่างกายเราทำงานน้อยลงเนาะก็พยายามตัดอาจจะไม่ได้อร่อยมากแต่ว่าเราเอา สุขภาพเราด้วยค่ะเพื่อนๆก็พยายามตัดพวกของเผ็ดของเค็มเนาะก็อร่อยค่ะเพื่อนๆทานกันค่ะ